อะไรนะ
วันนี้เราจะมาหาปลากัด
วันนี้เราจะหาปลากัด
Kejap nayu eh, kejap nayu eh.
Mari ikat ke karai.
Mula, mula, kali lagi.
Mari ikat ke karai.
มา โอเค พร้อม เอาไป เอาไป วันนี้เราออกหมายหาปลากัดกัน เปล่าเนี่ยวันนี้ เฮ้ย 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 ถือว่าใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ขับรถนำหน้า เต็มเลย กว่าจะถึง เอาไป หาปลากัด ไหนอุปกรณ์อะ พามือเปล่ามาตั้งนั้น มาปลากัด อันนี้ปลาขวดมา
ไม่พาอะไรเลยครับ
ไม่พาอะไรเลย โดดน้ำดีกว่าถ้างั้น ปลาผู้ชาย ปลาผู้ชาย อ๋อ เอามือลงไป เอาแหวก แหวกกอย่า แหวกกอย่า แล้วก็ แล้วก็ อ๋อ มาแล้ว โอ้โห โอ้ แก้มเขียวนะครับ ตัวดำปื๊ดเลย ไง ได้สองตัวเลย โอ้โห สองตัวเลย แล้วกูจะเข้ามาทำไมเนี่ย อ๋อ ว่าไงน้องๆ พอยัง ไป โอเค โอเค สวัสดีทุกคน สวัสดีผู้ชอบในการหาปลากัดเนี่ย วันนี้หลอกเด็กให้มาหาปลากัด 1 วัน จะเจอหรือเปล่า นี่เดินเดินหากันทั่วแล้ว จะมาหาปลากัด แต่พาตะกร้ามาสองอันมาเป็น 10 คน มันจะได้ปลากัดไหมเนี่ย กูก็สงสัยจริงๆ เอาไป หาปลากัด ไหนอุปกรณ์อะ พามือเปล่ามาตั้งนั้น มาปลากัด อันนี้ปลาขวดมา แล้วเธอพาอะไรมา
ไม่พาอะไรเลยครับ
ไม่พาอะไรเลย โดดน้ำดีกว่าถ้างั้น แล้วหากันยังไงนี่ อ๋อ พามาสองคนเอง เอา ลองหาดู ลองหาดู มีตัวไหมไม่รู้
มี มี
เออ นั่นแหละ ไอ้ยา หมายอย่างนี้มันต้องตีปลาช่อน ปลาชะโดแบบนี้ ถ้าปลาเบ็ดมาเนี่ย โอ้ สุดจัดเลย ไม่ สองคนนี้หน้าเหมือนกันเนาะ ไหนมาอยู่ใกล้ๆ สิ สองคนนี้ เป็นอะไรกัน หน้าเหมือนกัน เป็นฝาแฝด นี่เรามาลุ้นเสื้อแดงนี้นะครับ นี่คือความหวังของหมู่บ้านเลยคนนี้ นักหาปลากัดตัวยง เจอยัง เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ปลากัดที่ไม่มีที่ใดในโลกนะ ทีมหาปลากัด อ๋อ เดี๋ยวสลับกันใช่ไหม พอคนนี้เหนื่อย คนนั้นต่อ นี่เราจะเดินโน่นไปจนถึงเสาไฟโน่น แล้วก็เดินไปโน่นนะ ประมาณ 20 กิโลเมตร วันนี้ใช้ระยะทาง เจอตัวยัง เดี๋ยวเราไปดูเสื้อเขียวกันบ้าง นี่ก็มือหาปลากัดอีกคนหนึ่ง เอาไหนจัดมาสักตัวก่อน นี่ก็คือความหวังหมู่ 7 คนนี้นะครับ เมื่อกี้หมู่ 2 เจอลูกมันไหม ตัวเมียเลย เจอแล้ว เออ คนที่เหลือเดินหาวอด หาวอด รู้จักไหม ไอ้สองคนนี้มานี่หน่อย ไหนลองพูดที่ภาษายูว่า วันนี้เราจะมาหาปลากัด
อะไรนะ
วันนี้เราจะมาหาปลากัด
วันนี้เราจะหาปลากัด
เออ Kejap nayu, kejap nayu.
Mari ikat ke kagai.
Mula, mula, kali lagi.
Mari ikat ke kagai.
เออ เจอแล้ว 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 เดี๋ยว ไปดู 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 สวยไหม สวยไหม สวยไหม
Tino. Tino.
โอ้ ตัวเมียแต่ว่า อ๋อ เก็บ เก็บก่อน ตัว ใส่น้ำ ใส่ขวด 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 ไอ้พวกนี้น่ะ ไอ้ตัวเมียเนี่ย เราจะเอาไปปล่อยในโรงเรียนที่ครูไปสำรวจเอาไว้ หาตัวผู้บ้าง ตัวผู้เนี่ยเราจะเอาไป ตัวสวยๆ นะ เออ เดี๋ยวจะเอาไปขายตัวละ 20 บาท เนี่ย มีออเดอร์สั่งมาเยอะมาก ไอ้ยา มาไม่พามามือ 10 นิ้วมา เอาใช้มือ ใช้มือ เอาใช้มือ ย่า เมื่อกี้ถามน้องๆ วิธีการหา ง่ายๆ นะ ตักมั่วๆ สุ่มสี่สุ่มห้าเอา เดี๋ยวมันก็ได้เอง โน่น เมื่อกี้เรามาจากฝั่งโน้น นู่นโรงเรียนเราอยู่ฝั่งโน้น ฮะ มันเล็กเหรอ
Dalam ผู้ชาย
ผู้ชาย ปลาผู้ชาย อ๋อ อ๋อ มันมีนะครับ มีตัว พอมีตัว เออ ตัวเล็ก เก็บ เก็บ เก็บ
Woi, jatuh.
ได้หนึ่งตัวแล้ว วันนี้ไม่แห้วแล้ว ไม่แห้วแล้ว
ไม่แห้วแล้ว
ไม่แห้วแล้ว ถือให้ดีนะ อย่าขวดหาย ไปเดินต่อ เดินต่อ ตอนนี้เรามาเปลี่ยนเป็นหมายที่สอง คิดว่าวันนี้จะได้กี่ตัวสัมภาษณ์หน่อย วันนี้เราจะได้กี่ตัว
ไม่รู้
ฮะ สี่ตัว สี่ตัว อันนี้ไม่รู้ เอาลองดูดิ ลองดูดิ เอามือลงไปเลย เอามือลงไป เอาแหวกแหวกกอหญ้าแหวกกอหญ้า แล้วก็
ไม่มี
ไม่มี เฮ้ยเจ้า ฮะ ได้แต่ตัวเล็ก ไหนไหน อ๋อ โอ้นี่สวยนะครับตัวนี้
จะเอาลูก จะเอานี่ก่อน
ไหนไหนไปไหนนะ เกี่ยวปืดเกี่ยวปืดเกี่ยวปืดอยู่ เอาเก็บแต้มเก็บแต้ม ใส่ขวดโหลเข้าไป แต้มที่สองตัวเล็กนะ แต่ว่าเดี๋ยวหาตัวใหญ่ มันต้องมีตัวอย่างแน่นอน อย่ายอมแพ้สู้เขานะ ตาเกชิ นี่เราพามือหาปลากัดนะ มือหนึ่ง ระหว่างหมู่ 7 กับหมู่ 2 กำลังแข่งขันกัน ใครจะได้ คือกูเดินตามอย่างเดียวนะ กูไม่ได้พาอุปกรณ์มาด้วยวันนี้ แต่ถึงยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวปลากัดที่ได้มานะ เดี๋ยวคัดเลือกตัวสวยๆ ตัวสวยๆเนี่ยไว้ให้น้องเขาหาเป็นอาชีพเสริมนะ ตัวสวยๆก็มีออเดอร์สั่งมาเยอะแยะนะ เดี๋ยวก็จะซื้อต่อจากตัวน้องเขานะ แต่ถ้าหากว่าตัวไม่สวยเราก็ไปปล่อยกินลูกยุงที่โรงเรียน เนี่ยก็รอนะครับ รอตอนนี้ว่าเมื่อไหร่จะมาสักทีตัวใหญ่ๆนะ แต่น้องก็บอกว่าบริเวณนี้ปลากัดมันเยอะใช่ไหม ฮะ เคยได้เยอะใช่ไหมแถวนี้ เอ้ย อย่าแย่งกัน อย่าแย่งกัน ใจเย็น ใจเย็น เออ มันมีวอร์ดเหรอ เอาใหม่ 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 ลุ้นครับ ลุ้น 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 โอ้ ลุ้น ลุ้น ลุ้น
Mu kan nak tempat ni.
มันมันหนีไปแล้ว
หนีไปแล้ว
มันหนีไปไหนนะ มันหนีไปทางนู้น มันวิ่งบนกอหญ้าเลย สุดยอดเลยปลากัดที่นี่ ปลากัดหรือว่าไอตัวยาวๆอ่ะ เฮ้ย อย่าพูด อย่าพูด ไม่เอา ฮะ ลุ้น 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 โอ้ มาแล้วตัวตึง โอ้ สุดยอด อัสสลามุอะลัยกุม นี่ นี่ หัวหน้าหมู่ 10 ตัวแทนหมู่ 10 เออ จัดไป ไม่พูดกับใครเลย ไอ้สัมภาษณ์หน่อย เฮ้ย ลูกอ๊อด ไม่เอา ไม่เอา ลูกอ๊อด เอาใหม่ ไอ้จ้า คนนี้นะครับ นี่ความหวังอีกหนึ่งความหวังนะครับ นี่คนนี้ต้องได้อย่างแน่นอน ผมเชื่อ เอ้ย ตามติดชีวิต เอ้ย ใส่ชุดลูกเสือยังไม่เปลี่ยนที่ รีบมา รีบมา บอกว่ากูชวนมาหาปลากัด ของแท้ของแท้นี่เปียกไปแล้ว โอ้ แม่จะว่าไม่เปียกเดี๋ยว ไม่ว่านะ แล้วปลาตะกร้าไหมไม่ปลาดิยืมของเพื่อน
Sini.
ยืมกัน นี่จ้า อ๋อนู่นมาด้วยนู่น หากันนู้นกันนู้นกันนู้นเรียกมา ฮัลโหล
Sini. Eh. Sini.
สู้หน่อยสู้หน่อย ถ่ายวานเพื่อนล่ะ นี่กูอยากเห็นตัวแบบ แจ่มๆสักตัวเนี่ยพอจะมีให้กูดูไหม มันต้องมีมันต้องมีมันต้องมี และแล้ว ยัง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  ยังยังยังนี่มาแล้วต้องมาแล้วต้องมาแล้ว ยังไม่มา น้องๆก็ยังสู้นะครับยังสู้ เชียร์มั่งเหรอเธอเชียร์มั่ง เชียร์มั่งเชียร์เชียร์ ฮะ เก็บนะเก็บแต้มเก็บแต้มเราเอาไปปล่อย
Tina.
ตัวเมียตัวใหญ่นะตัวใหญ่นะเราเอาไปปล่อยกินลูกน้ำยุงลายที่โรงเรียน
มาคลอก
พอ มาแล้ว โอ้ โอ้ตัวนี้สุดจัดเดี๋ยวตั้งก่อนตั้งก่อน
ตั้งก่อน
ได้เห็นชัดๆครับพี่น้องมาดูมาดูครับนี่ฝีมือของน้อง
ไอ้กอ
นี่ ปลากัดใต้แก้มเขียว นี่สวยไหมครับสวยไหมกล้องไม่ซูมโฟกัสทั้งหน่อย นี่นะครับ ดำปืดดำปืดครับมาแล้วตัวที่หนึ่งตัวนี้น่าจะ โอเคเก็บไว้ มาแล้วครับมาแล้วของดีของเด็ดปัตตานีอีแกกาเรง
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ผู้หญิงใหญ่
อ๋อผู้หญิงใหญ่ผู้หญิงใหญ่เอาตัวเมียเอาใหญ่ใหญ่ใหญ่เก็บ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  เอาเก็บเก็บเลยเก็บเลย ตัวเมียใหญ่ๆนะตัวเมียใหญ่ทำแม่พันธุ์ได้
ผสมพันธุ์ได้
มันผสมพันธุ์ปลากัดมันผสมพันธุ์แบบไหน
เอาไปรวม
ฮะ
เอาไปรวม
เอาไปรวมแล้วมันผสมพันธุ์แบบไหนปลากัด เอากูสอนแล้วไอ้ยาย้ายเสียชื่อกู ตอบหน่อยตอบหน่อยมันผสมพันธุ์กันยังไงปลากัด
ไก่ตัวผู้และตัวเมีย แล้วก็วางไว้ต้องจะออกลูก
อ๋อไอ้ปลากัดมันมองตากันมองตาก็รู้ใจ เออมองหน้าแล้วท้องเนี่ยปลากัดมันไม่เหมือนปลาอื่น
ว่าแบบนี้
มากันเป็นร้อยมากันเป็นสิบหาอยู่สองคน
ไม่มีตะกร้า
ไม่มีตะกร้านั่นแหละไม่ปลามา
ใหญ่มาก
ฮ่อได้อีกแล้ว ตัวที่สอง นี่ตัวนี้แหละของเด็ดของดี ปัตตานีบ้านเราโอ้ดูสิครับปลากัดปัตตานี
ใหญ่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่เอ้ยเอ้ยเอ้ย โดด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  เก็บครับเก็บเก็บเก็บแต้มแต้มเก็บแต้ม เก็บแต้มใส่ครับเอ้ยไม่เข้าใส่ไหมใส่ไหม
ไม่อยากเข้าอ่ะ ไม่อยากเข้าเลย
โอเค ไปสองแต้มสวยๆ เฮ้ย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 มีอะไรมีอะไร มีปลาไหม
ไม่รู้
มีปลาหรือ ได้อีกแล้วตั้งให้ดีตั้งให้ดีของเขาอย่าไปยุ่งเขาได้อีกแล้วเดี๋ยวกูวิ่งก่อน อย่าไม่ผิดหวังจริงๆเธอ
โอ้โห
โอ้โห
แต่ พืช
ใหญ่เบิ่มเบิ่ม
หัวมันกระดิ่ง
นะ โอ้สวยเก็บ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 หางมันฉีกนิดนึงไม่เป็นไรสามแต้มแล้วสามแต้มแล้ว
สามแต้ม
ไม่ผิดหวังจริงๆ พักก่อนก็ได้ให้เพื่อนบ้างก็ได้เหนื่อยนะ
แล้วอ่ะ
ถือให้ดีนะอย่าให้หายนะถ้าหายเนี่ยปรับตัวละ100เดี๋ยว นะเสื้อแดงนะ นู่วิ่งมาแต่ไกลวิ่งมาแต่ไกลได้แล้ว ตามไปถ่ายตามไปถ่าย ตอนนี้ยังไม่โอ้โห สวยอีกแล้วตัวนี้ ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่แต่ก็โอเค พอใช้ได้นะครับแก้มเขียวนะครับตัวดำปืดเลย เอาเก็บน้อง เก็บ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  โอเค
แล้วก็
เต็มขวดยังเต็มขวดยังเต็มแล้วเต็มที่ไหน ยังไม่เต็มอ๋อเต็มขวดเลย
ตะกร้าก็ไม่มี
ตะกร้าก็ไม่มี
ลูกมาอะไร
เพื่อนเอาซะแล้ว ได้อีกแล้ว สองตัวเลยโอ้ยจ้า มันหายังไงก็ได้สองตัวเลยโอ้โหสองตัวเลยสุดยอดเลย
ผู้หญิงกับผู้ชาย
กำลังต่อ
อ๋อนี่มันกำลังต่อกันอยู่ เอาเก็บเลยเก็บเลย สองตัวคู่เลยปัวเมีย
เดเมีย
เอาเก็บเก็บสวยสวยสวยตัวนี้สวยมาก
สวยสวย
สวยสวยเอาเก็บเลยเก็บเลย
เด้อ
โอ้มันสลับกันได้แสดงว่าตรงนั้นเป็น ที่มันเลย ห่อตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้อย่างสวยเลยครับโอ้ใหญ่มากใหญ่มาก
เร็วเว้ย
ได้ได้ละ
โอ้โดดกระโดดกระโดดเก็บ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 ฮะตดใกล้ตด
Kakak
ตกอ๋อกูได้ยินว่าตด มันตกโอเค นู่นนู่นนู่นตรงนู้นเดี๋ยวเดินไปดูใกล้ๆมากองเจียเอ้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 ยขี้โคลนทั้งนั้นไอ้ยาโดนหลอกแล้วกู ตอนนี้เรากำลังบุกเข้าไปในป่านะครับ คันหรือคันไม่คันยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน
มีน้ำด้วย
มีน้ำด้วยนะครับ แต่กูเปลี่ยนรองเท้าแล้วตอนนี้ วิธีการหามันจะอยู่ในกอหญ้าอย่างนี้ นี่เขาหากัน นี่ไม่ผิดหวังนะครับเรียนวิชาลูกเสือเสร็จ เสื้อยังไม่เปลี่ยนที
ว้าว
เจอยังเจอยังยังไม่เจอ แล้วกูจะเข้ามาทำไมเนี่ย อ๋อตามติดตามติดชีวิตเด็กหาปลากัด มาดูความพยายามของน้องๆนะครับอันนี้
ว้าวว้าว ตอนนี้บาง
มาดูวิธีการหาปลาด้วยมือเปล่า
Tak ada main
ต้องหาวอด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  do you do what are you doing อยู่ไหน
What name?
ย่ำไปในท้องนาหาปลากัด ยุงมันกัดหญ้ามันคัน
คัน
คันคันอะไร
Petang.
คันอันนี้คันคันไอ้นั้นคันอันนี้คัน เสื้อดำนี้มาทำไม ยิ้มอย่างเดียวตะกร้าไม่ปลา
Mana
ฮะว่าไงน้องๆพอยังพอยังพอยัง ยังไม่พออีก หาอีกไหมหาอีกไหม
Mana ni dah lepas mana? Ah, lepas.
ไปล้างแข้งล้างขาโอ้โหคนนี้ มาทีหลัง <laughs> ดูกางเกง บอกว่าทำภารกิจเพื่อโรงเรียนนะแม่เข้าใจเดี๋ยว แม่ไม่ว่าหรอก เฮ้ยไฟซอนเธอรู้ไหมตอนกูเป็นเด็กเนี่ยกูก็เหมือนเธอเนี่ย ไปหาปลากัดกลับมาโดนแม่เฆี่ยนวานลายหมดเลย แต่กูก็ไม่สนมันมีอุดมการณ์มันรักปลากัดอยู่ในใจ โดนแม่เฆี่ยนแม่ด่าแม่ตีก็ยังหาอีกตีแล้วก็หาอีก เดี๋ยวถ้าโดนแม่ตีก็อย่าบอกว่าครูใช้นะ บอกว่าผมอยากหาเอง เรามาดูยอดปลาตอนนี้นะ
ดำไม่เห็น
ไม่เห็น
ดูไปที่ลูกเขา
ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรนะเรารู้ก็น่าจะประมาณ
นี่
10 ตัวถึงบะยัง
กระตัวละ
ฮะ9 ตัว
มากระตัว
9 ตัว ตัวผู้อะ ตัวผู้ชายอะ
ไม่รู้
ผู้ชาย9 9ยัง ไม่รู้
ใช่
เอาถือ เฮ้ยมือถือเอาถือไป คนนี้มาทำสวนปาล์มใช่ไหมครับคนนี้
ใช่
ใช่ครับไม่ใช่ครับ
แล้วมาทำไมครับ
ไม่รู้
ฮะ
มารอเพื่อน
มารอเพื่อนนี่ก็มาหาปลากัดกันนี่ทีมหาปลากัดนี่หาปลากัดไหม หาด้วยแล้วไหนอุปกรณ์
ก็ไม่มี
ไม่มี
ก็ไม่มี
แล้วหายังไงไม่มี ไปกระโดดน้ำ เดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อย
เลย
เป็นลูกศิษย์ครูสมศักดิ์หรือเปล่า เป็นนะ เรียนวิชาการงานอาชีพเรื่องปลากัดแล้ว
แล้วก็กินมันยัดตัว
ได้ความรู้อะไรบ้าง สักข้อหนึ่ง เรียนหรือยังเรื่องปลากัด
เรียนแล้ว
เรียนแล้วรู้จักปลากัดไหม
รู้จักครับ
ปลากัดอะไรบ้าง
ใช่มหาลัย
มหาชัย
อ๋อมหาชัย
อีสาน
อีสานที่บ้านมีไหม
ไม่มี
ไม่มีอ๋อแต่รู้จักชอบไหมปลากัด
ชอบมาก
ชอบนะโอเค และคิดว่าที่ครูพาพวกเรานักเรียนมาหาปลากัดเนี่ยมีประโยชน์ไหม
มี
เอาไปทำอะไรรู้ไหม
ขาย
ขาย
ขายได้ตังค์แล้วเอาไปทำอะไรอีก
เอาไปชนและ
เอาไปชนครับ
เอาไปชน
แล้วก็เอาไปซื้อ
เอาไปโชว์
เอาไปโชว์ แล้วทำอะไรอีกนี่ที่ครูสั่งให้นักเรียนมาเนี่ยชวนนักเรียนมาเนี่ยรู้ไหม
ทางให้มันกินลูกยุ่งจะให้
ฮะ
ลือยุ่งลือยุ่ง
ลูกยุ่งนะ
ยุ่งลือยุ่ง
เอาไปปล่อยที่โรงเรียนที่โรงเรียนมียุงเยอะไหม
มีเยอะครับ
เนี่ยพอยุงมันไปวางไข่อย่างเนี้ยก็ ให้ปลากัดเนี่ยมันไปกินนะ นี่
กราไม่มี
แต่กาไม่มีแต่ว่าไอ้
ตะกรา
ตัวตึงเราไปแล้วตัวตึงไปคนเดียวเลยไม่มีใครตามไปเลย ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ทำไมหน้าดำจังวะกู สำหรับคลิปนี้นะครับก็พาน้องๆนะครับหลังเลิกเรียนนะ ทีมภารกิจคู่โลกนะครับ ด้วยกับ มาหาปลากัดกลางทุ่งนาก็ใกล้บ้านน้องเขานะแถวนี้ก็ไม่ได้ไกลอะไรมากมายนะตอนเย็นๆน้องก็ มาหาปลากัดก็เป็นลูกศิษย์ของครูหมดเลยนะครับก็โอเคนะตามเป้าเราก็ได้ปลากัดอาจจะไม่เยอะมากมายแต่ว่าเราก็ได้ตัวส่วนหนึ่งจะเอาไปปล่อยที่โรงเรียนส่วนหนึ่งเดี๋ยวครูจะเอาไปขายแล้วก็ รายได้ก็จะแบ่งกับให้กับน้องๆแต่มาวันนี้นะ เรามาไม่เปล่าๆนะเดี๋ยวกูมีรางวัลให้นะทุกคนเลยนะคนละเท่ากันนะถึงแม้ว่าคนนี้มาทำอะไรเธอ
มาเชียร์
เอามาเชียร์กองเชียร์ก็ให้นะคนนี้มาหลังหาได้คนนี้มาช่วยถือคนนี้มาเชียร์นะก็ให้รางวัลเท่าๆกันนะ ไปโอเค ทั้งหมด 6 คน 120 บาทรับไปครับ โอเค ไปแบ่งกันนะ แบ่งกัน
ขอบคุณครับ
ครับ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 โอเคสำหรับคลิปนี้ ลาเพื่อนๆไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวเราจะไปทำอะไรกันนั้น
หนึ่งสอง
กดไลค์ด้วยกดไลค์ด้วย กดไลค์กดไลค์
แชร์
อะไรนะ ผมทำไม ผมทำไมอ่ะ
ไม่ได้เลย
เฮ้ยเราจบคลิปแล้ว โอเค ลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ ไปกลับบ้านกัน